เคยกินบ่
ยัง นะ แตง
บำรุงกำลัง แตงมีประโยชน์ แตงอันนี้มึงอย่าไปเข้าสวนเด้อ รู้จักบ่ เขาห้ามบ่ให้เข้าสวนบักแตง
เอาเขาพูดต่ออ่ะ
เขาบ่ได้
เอาไม่ได้
บักแตงกลัว
กินอันนี้มึงไง
เอี่ยง ข้อหวานเกิน ปอก เอาเกลือเอาน้ำปลาลงพริกผงผงชูรส แม่ง ตัวกูว่าบักข้อหวาน บอก โจรโจรหมอ มึงเอานี่ไป ล่างในเรื่องเฮ็ดผอ เฮ็ดผอหนังอย่างดี แกงแมลง ย้ายฝนนะแกงใส่ใบม่วง
แกแค่นี้บ่เลย
เอาไว้หันละสิคันสม
อ้าว ซื้อหลายจัง งามเลย
งามครับ
10 บาท
ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกหรือซื้อซอยเพิ่น
ผู้เฒ่าปลูกท่าใดวะคืองาม
ธรรมชาติ
มาละจักบาท
บ่ได้ใช้เคมี มัดละ10 บาทมึงเอาเลย
ถุงหนึ่ง
ฮะ มาละ10 บาท
อยู่ตามตลาด
แม่นแถวบ้านเฮา
ซ้ำนี่10 บาท
ได้พอหาอันมอนอันนี้10 บาท
เอาไป10 บาทซื้อ100 หนึ่งมาขั้นสมผักเนาะแซ่บเนาะ
มาเกี่ยวอีสิบ
ข้าวแกะ
30 ถึงตัว
ไปสิ ไปตัดปลายตัดหากมันออกก่อน เห็นเป็นมัดเป็นมัดมันสิตัดง่าย
น่าจะเอาไปห้างสม
หั่นสม
เอาเกียร์ใส่บ่
เอาใส่ตัว แกงเห็ด กินเลยเด้อไม่พอ
ใส่ให้พอ
ไม่พอ
แซ่บ ซื้อมาสิ
อันเอาเขาใส่มือ
หืม ใส่ตัวเนาะ
ซื้อจะบาทเนี่ยให้พอเนี่ย
เอาน้ำใส่บ่
200
น้ำไหมใส่อยู่
ใส่เนาะ
เอาเห็ดเพาะยังก็เป็นสิ
ขั้นมันก็ ฮะ
เห็ดเพาะยังก็เป็นสิ
ก็เห็ดพอล่ะ
แกงกิน พอจะหลดเห็ดเพาะยังเป็นสิมันดูเห็ดเพาะซะอุตส่าห์ดีใจมันดูมาข้อ โอ๊ย เงียบไหล
เอา
เห็นพอจะหลด เห็ดเพาะยังไง
บางอย่าง กูบอกมึงเอาไปล้างอยู่ไหนหั่นน่ะ
โอ้
จากแล้วเนี่ยที่ตู้เย็นอยู่แล้ว
โอ้บักคามเอ้ยกูบอกเอาไปล้างเอาไปเข้าตู้เย็น มา บอก กบ ปาดหักนี่ อุ้ยงามคักเด้อเนี่ย แต่ที่เนี่ย เพียงหวงพอดี มัดละ10 บาท ซื้อมาจาก อำเภอ ศรีเชียงใหม่ โอ้ยออกจากสวนมา ล้างให้อย่างดียาย
มาแล้วจักบาทกว่า
10 บาทแม่นบ้านเฮาสิได้หลายส่ำนี้บ่นี่ มึงไปซื้อตลาดมื้อมึงวังได้จักต้น10 บาท ไปตัด
น่าหาต้น
ต้นกระบุญเด้อต้นนั้นพระเจ้าว่าหอมแพง นี่เขาไปซื้อนี่ล่ะ ซื้อซอยแม่แหน่พ่อแม่ได้เงินซื้อยากินมาสั่น ซื้อตัวเนาะผู้เฒ่าแม่ มาขันสม ใส่ซอยจุเบิ่งเด้เนาะ
ใส่น้ำอยู่ป่ะ
เอาก็ใส่น้ำเข้ามายามมื้อเช้าพุ่น คือคั่นไว้แล้วก่อนน้ำที่เราคั่นเราต้องบีบออกให้หมด การคั่นสมผัก
เอาเกียร์ใส่อยู่ป่ะ
ใส่เกียร์บัก เอ้ย น้องอยู่ไสก่อน เฮ้ย น้อง น้องอยู่ไส
ยังเฮียน
บ่น้องกินข้าวติ
กินแล้ว
บักโควิดเซา ฝากไว้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้ ฝากหลานหน่อยแน่ โควิดเซาจังเดากันเนาะ บ่เซาก็เดาโลด ยักษ์
หืม
สิเว้าให้ฟังอันหนึ่ง
มาไม่หมด
มึงอย่าปากไปปากมาเด้ อันตรายเด้ กูไปส่งผู้สาวมา ผู้งามงามแม่ยืนอยู่ตลาดน้ำสวยนี่แหละ พวกรถกูเนาะอ้ายไปน้ำเนี้ยว่าซั่นเห็นป้ายสายัณห์ วันรุ่ง เอ้าสิไปไสล่ะสิไปหนองคายว่าซั่น ห่วย ไปกับมาตัว ไปกับสิเข้าหนองคายพอดีว่าซั่น ผู้ใดล่ะมา ไปพักไว้ก่อนไปพักไว้แล้วก็ เดี๋ยว
เริ่มตอนนี้ละ
โอ้ย ง่ายเลย เฮ็ดตัวเฮ็ดค่าน้ำ ค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำ นี่จึงเป็นคนมีค่า คนมีค่ามึงรู้จักบ่บักยักษ์ กูมีค่าแต่กูบ่มีตะไคร้
อืม
นี่ละ ค่าน้ำ ค่าไฟจ่ายแล้ว ค่าโทรศัพท์จ่ายแล้ว ค่างวดรถจ่ายแล้ว
ค่าต้นไม้อยู่
ยังแต่งวดเมีย อันนี้ยกเว้นบ่ได้ ขอพักหนี้ก็บ่ได้งวดเมีย
หึ
เฮ้ย
หมดเมียอีหยังมัน
มึงก็ลองมีเมียเบิ่งมึงอยากรู้จักงวดเมีย
โอ้
พี่น้องเอ๋ย สิว่าข่อยบ่บอก กูไปส่งกูสิเว้าให้ฟังซั่นดอก เขาฮอดหนองคายถึงบ้านเขา ไปแล้ว บอกว่าอีนี่มันต้องมีผัวแล้วเด้อว่ากูส่งหน้าบ้าน ไม่ว่าอ้ายขึ้นไปกินน้ำก่อนว่าซั่น ข่อยเป็น FC เจ้าเด้อ มักหลายคลิปเจ้าว่าซั่น
มันก็
เพลงเจ้าข่อยแฮ่งมักคักว่าซั่น มักไอ้ทิศยักษ์พร้อม แล้วเป็นตาฮักเนาะเจ้าอายุจักปี เกิดแต่พร้อมกกโพพุ่นแล้วบักนี่ซั่นดอกบัก ขุนโจรโตนหมอนี่ บักกบโตนหมอ บักพากูกินกบดิบ กูช่าง
ไปส่งเขา
ลงกัน
ก็เลยนอนเตียว
กูก็นอนอยู่บ้านเขาพุ่นแล้วมันว่านอนพี่ซะ อัน เจ้ากลับไปเจ้าก็กลับบ่ทันหรอกว่าซั่น
นอนผู้เดียวน่ะ
สินอนผู้เดียวได้กูไปฮอดหม่องแล้วกูสินอนอยู่ตัวผู้เดียว เขามานอนนำกันผีว่าซั่นแล้วว่า
แก้ผ้าอยู่อ่ะ
โอ้ยปากกาเลยแม่เนาะ มานอนกันสิลูกแก้ผ้าก็โลดทีละนี่ แล้วว่าย่านกูติดเคอร์ฟิวย่านตำรวจจับกู เพิ่นตั้งด่าน อ้ายจะเฝ้าไปเด้อว่าซั่นนอนอยู่นี่ละ โอ้ย นอนอยู่นี่กูสิเป็นตานอนหรือซั่น คิดในใจทั้งกูอยากนอนทั้งกูอยากมา
อยู่กอเขาน่ะ
บ่ได้รูปกอดหามึง กูห่วย อ้อยเข้าปากช้างแล้วมันสิคายมันก็ยากอยู่เลยสิเนาะ
เออ
<laughs> เงียบปากเด้แง้มดีๆเด้
ผู้เดียว
นอนนำเขาหนูเอ้ยจังไดยังเขาไปอาบน้ำเนาะ เขาไปอาบน้ำใส่แต่ผ้าขนหนู ขาวเป็นขาวทิศ ขาวออกมาท่านฉีดน้ำหอมอ้าวอ้าวอ้าวอีนี่มันคิดอีหยังเนาะบาดนี้วะ FC จ้าว่าซั่นย้ำแต่ FC นั่นล่ะ
โอ้
โอ้
นอนผู้เดียว
เขาก็บ่กล้าขัดใจเพิ่นเนาะ FC บ่นอนผู้เดียวกูนอนในห้องเขานั่นล่ะ มียายเฒ่าๆยายอยู่หั่นยายเพิ่นก็ว่าจะเฝ้าเมื่อเถาละหาทหาร จับเด้ ว่าซั่น กูก็เลยถือโอกาสนอนอยู่หั่น กูก็สิบอก เมียว่าไปบ้านอาจารย์คมซะว่า <coughs> เด็กมาเอา กระเตียงซ้ำนี่แหละซ้ำเขานอน เอาแขน มาผาดกูเนาะ กูก็ขาไกลปั๊บรวดแล้ว
อืม
ห่วย ใส่สุดบางๆสุดนอนบ่เสร็จเขาแล้ว
เซ็กเขา
กูว่ากูนี่แหละ มันต้องเสร็จกู
เออ
ยังไงจังอ้ายก็นั่นบ่หนาว
ขาวอยู่อ่ะ
บ่ขาวตัวเนาะขาวไม่มืออ้วนรั่วอยู่เนาะ กูบาปกับบาปเด้อมื้อนี้เมียจ๋าซั่นเนาะกูคิดในใจ ยกโทษให้ผัวด้วยซั่นเนาะกูมันเขาหาเขามาให้ตัวหน้าบ่กินก็บ่คือซั่นเนาะ อ้ายบ่หนาวบ่ว่าซั่น ก็หนาวแล้วเจ้าเปิดแอร์หลายหนาวก็กอดได้เด้อว่าซั่นบ่ได้คิดหยังดอกกอดโลด
เออกอดเขาอะนะ
กูก็ปั๊บโลดเนี่ยเนาะ กอดปั๊บกูก็ล่าวโลดเนาะ ใส่
เดาอีก
ว้าย สุดนอนบางๆกูก็แก้โลดเนี่ย แก้ออกปั๊บเลย
แก้หยังแก้หยังแก้หยัง เอ๊ะ แก้หยัง
อู้ยจักแม่นอีหยังเนาะ
แก้หยังเมื่อกี้น่ะว่าไม่ดู แก้หยัง
โอ้ เจ้าก็ฟังให้มันจบก่อนแกยังไปแก้ผ้า
แก้ผ้าแล้วแก้ผ้าให้หยัง แก้คือแก้น้ำแขวนเด็
เอ้า ก็ฟังให้มันจบก่อนนี้
ไม่หยังชนะแก้หยัง
เอาแก้ผ้า
แก้ผ้าแก้ผ้าเหรอฮะ
เออ
แก้ผ้าเหรอ แก้หยัง
โอ้ยเนาะ สิแก้เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
แก้หยังชนะ
กำลังสิแก้
นั่นแหละแก้หยัง
แก้แล้วกูตื่นก่อน
เป็นหยังคือว่าตื่นก่อน
กูฝัน
โอ้ยฝัน ได้มาจะใส่มกนี่นะไม่ได้มาจะใส่ ฮะ
ยานไงไหนยานพาฝัน
เออฝันอีบ่
บ่ครับ ฝันที่บ่เออนี่ก็สอกกูก็จริงก็จังกูจนคึด โอ้ย ฝันซื่อก็เจ็บ มาก็บ่ปาก ก็บ่ถามกูก่อนนะว่ากูเห็นหยัง กูเว่าว่าท่านจบ สิขั้นมันเอาสมผักบัดนี้
เจ็บ เจ็บสิบ่
นี่มัดเอาหัวกู
นิ่งมึงมึง
โอ้ย แม่มันเอ้ยขั้นแม่มันดอก เอ้ย ยังหอยออกตาหยาบหยาบอยู่